เดี๋ยวไอ้เหี้ยเนี่ยเดี๋ยว
อาติครับอาติครับ
ครับ
ฮัลโหลอาติครับ
ครับ ครับครับ
เมื่อวานให้ลูกผมค้างแล้วครับ
โอ้ย
โอ้โห
จริง
ไปรับใช่ไหม
เออไหนอ่ะอันเนี้ย
โอ้โห จำแฝดนรกได้ไหมครับ
ไอตี
ตีคนเดียวครับเรื่องนี้ผมไม่เกี่ยว
ไอ้ผมไม่เกี่ยวเหมือนกันนะ
ไม่ใช่เลยพี่
ตั้งหนามกันนะครับเนี่ย
ไม่ว่าให้ไอ้นี่เป็นนัดเขาออกรายการอย่ามั่วดิ
เร็วแล้วเร็วแล้วเร็วแล้วครับ ไอ้บอยถามดิสัตว์
ผมไม่ได้ถามครับผมไม่ได้ถามว่าพี่
มึงถามดิ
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 ไม่เมื่อกี้ใครถามมึงยอมรับดิ
ใครตอนนี้ใครเป็นหัวหน้าทีมอ่ะมาดีเหรอมาดีคนแรกเหรอ
ไม่ใช่พี่
แจ็ค
แจ็คมันเดินแจ็คมัน
เขาจะตั้งรายชื่อ
แจ็คแมนฉลามก่อนฉลามก่อนเลยฉลามเลยไอ้เหี้ย
เอาฉลามสามมาเชหนึ่งดีกว่า
ใช่มาเช
เอาไงมาสุดท้ายเอาไง
มาเชมาเชมาเช
มาเชมาเชมาเช
มาเชชัวร์นะครับผมกดเลยนะ
เออ
อีกที
เออ
โอเค เดี๋ยวโดนด่าอีก
เขาก็น่าจะแบนแบบเราหรอ
ฉลามไปเซิร์ฟคนเดียว
แล้วกดอะไรต่อ
มันเป็นใช่มันเป็นเมตา
มาเชมีไอ้สกอตมีไอ้สกอตไอ้บอย
เริ่ม auto
แล้วใครอีกคนนึงวะไอ้เต๋ย
หือ
เลือกอาวุธของมึงไปเลยยาไป20ของกูไม้เบส
พี่เอาไม้เบสนะ
ให้ผมเอาอะไร
ผมมาเช
แล้วผมเล่นอะไรครับเล่นไม้เหรอ
ไม้
หนับสี่
ผมเล่นอะไรพี่
ต้องการเลือกอาวุธเพิ่มหรือไม่ต้องการได้นะ
เอ้าแล้วใครเลือกมาเช
ใครเอาปืนไปวะ
ไม่ก็จะไปเอาของเพื่อนดิพี่มันครบ
พี่ไม่ได้เอาพี่ไม่ได้เอาไง
ใคร
หมายถึงว่าอย่าเอาเพื่อน
ให้ผมเล่นไม้กอล์ฟถูกไหม
นั่นกูไม่ได้เลือกเคียอะไรเหรอเนี่ย
ผมยังไม่ได้เลือกเลยนะ
ผมได้ไม้กอล์ฟมาแล้ว
ผมไม่ได้เลือกนะพี่เนี่ย
งงเลย
กูได้ใบเบสแล้วกูได้ใบเบสแล้ว
ผมได้สนับไปแล้วอ๋อ
ได้รถมันเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยยามีแล้วยามีด้วยด่วนเลย
เขาแยกตอนนี้เขาแยกกันแล้วมีเวลา
ไป
แล้ว
ผมไม่มีอาวุธ
วิ่งได้ปืนไหม
ไม่มีอาวุธอ่ะ
ผมไม่มีอาวุธ
ใครเอาปืนไปอ่ะ
ผมไม่รู้คือกู
ก็เล่นไปเลยเล่นไปเลย
ได้กอล์ฟได้กอล์ฟได้กอล์ฟ
เล่นกอล์ฟ
มากับพี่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 
เอารถออกมา
ธงอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยไม่เห็นธงเลยวะ
เชี่ยเลย
มา
อยู่ข้างหน้าครับพี่
ตามไปก่อนเล่นด้วยกันไปก่อนเอาเบิกรถมาแล้วเล่นด้วยกันไปก่อนไอ้มาดีจะลงหาพ่อมึงเหรอ
มีคันนึงมีคันนึงต้องไม่พอมีอีก
ขึ้นมาไปเดี๋ยวเพิ่งรีบไปตามเพื่อนไปก่อนเล่นด้วยกันไปก่อน
มาธงก่อนมาป้องกันธงก่อนไอ้เหี้ย
ได้ครับ
พี่เป็นหน่วยป้องกันธงให้
ยา airdrop เห็นป่ะพี่
ไล่เข็มขัดด้วยนะ
รับป้องกันธงรับป้องกันธงสี่คนรับป้องกันธงหยิบมือขึ้นมา
เราไปบุกธงเราไปบุกธงเราไปบุกเราไปบุกเราไปบุก
พี่เอสไปบุกธงพี่ไปบุกธงเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวนี้ไปออกนอกวงแล้วไปเบิกรถใหม่ออกให้สี่คนข้างหลังออกนอกวงไปเบิกรถใหม่
มา
ผมไปเอา airdrop นะพี่
ไปเอา airdrop จากกล่องเล็กเฮ้ยมึงจะขึ้นทำไมไอ้ก๊อตไอ้เหี้ย
อย่าแย่งกันพูดอย่าแย่งกัน
ค่อยๆพูดค่อยๆ
ไม่มึงจะ burn ไฟทำไม
เก็บแล้วพี่เก็บแล้วเก็บแล้ว
มันมาแล้วนะเข้ามาแล้วพี่โดนบุกพี่โดนบุกแล้วนะเห็นข้างหน้าแล้วสอง
เร็ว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 ไปเร็ว
มาดีขับมาดี
ไปตามเพียรไป
ธงอยู่ตรงนี้นะน้องธงอยู่ตรงนี้นะ
ตรงหลอดยานี่คืออะไรอ่ะ
เขามาเยอะเขามาเยอะ
ไปมาดิไป airdrop
หลอดยาคือ airdrop
โชคมาหมดโชคคือคนเดียว
เฮ้ยมึงจะมาเก็บของนะมีขี้อะไรธงอยู่อีกฝั่งนึงไอ้ควาย
ธงเสาสามคน
ต้องมัน protect ธงอยู่ตีถ้าจะบุกด้วยกันหมดถ้าบุกด้วยกันต้องบุกด้วยกันหมด
เขาจะบุกด้วยกันหมดเขาจะบุกด้วยกันหมดเขาอยู่ธงกันเยอะมานี่ตามมา
มึงเก็บยาเก็บของไปก่อนเนี่ยเราเก็บยาเนี่ยจนกว่ามันจะบุกเพื่อนเราอ่ะ
ใช่เก็บ airdrop ได้อยู่เราคุมนี่อยู่พอครับป้องกันธงเว้ยให้ไม่เห็นเราเล่นเว้ย
ซ้ายกองซ้ายปะลงไปลงไป
เก็บใครเก็บ
เก็บ
พี่
ว่าน้องคือไอ้โชคน้องคือประการสุดท้ายน้องอยู่ที่ธงแอบหลัง
เก็บ
แอบตรงนี้ไว้ก็ได้แอบตรงนี้ไว้ก็ได้
ได้เพจมาเยอะเยอะ
เราทำท่าบุกเราทำท่าบุกกดดันเขาก่อน
เก็บได้คนเดียว
เกณฑ์เยอะจัดเลย
ด้านหลังด้านหลังเก็บของไปเรื่อยๆเลยเก็บของไปเรื่อยๆเลย
เก็บของเก็บของ
เขาเอารถออกไปทั้งหมดเขาเอารถออกไปเขาเอารถออกไปเขารถไปหมดเลยเอารถออกไปหมดเลยอ่ะพี่ฟังพี่ฟังบอยหาธง
เก็บเลยเก็บเลย
วนไล่เก็บของ
ลงสองคน
ของเยอะแล้ว
เดี๋ยวกูรอเก็บธงกูรอเก็บธงกูรอเก็บธงมันกูรอเก็บธงเขาเดี๋ยวกูเข้าไปเก็บธงให้
ธงก็อยู่มุมนี้บอยวิ่งไป
ต้องคิดเพื่อนหน่อยนะ
ผมวิ่งมาอยู่พี่ผมวิ่ง
มาวิ่งมาวิ่งมาธงก็อยู่นี้
ไปเก็บธงไปเก็บธง
ที่ตรงไหนพี่
เขาอ้อมหลังพี่เขาอ้อมหลังพี่ตี
เฮ้ยไอ้โชคอยู่ไอ้โชคอยู่ไอ้โชคอยู่
ไหนอะ
ขึ้นมาขึ้นมา
เขาอ้อมหลังเขาอ้อมหลังพี่แป๊บนึงเดี๋ยวกลับไป protect แป๊บนึง
อยู่หลังพี่มันอยู่หลัง
เขาอ้อมหลังเขาอ้อมหลัง
ต้องหาธงเขาหน่อยสายบุกหาธงเขาหน่อยครับสายบุก
อยู่นี่อยู่นี่รับด้วย
เก็บเลยจาน
หนึ่งพี่
ไม่เก็บเลย
เขามาแล้วนะเขามาแล้วนะเขามาหลักแล้วนะ
ลองไปธงไหมไปธง
ไม่ไปกันเดี๋ยวกูถ่วง
ไม่ต้องกันไม่ต้องกันไม่มาเขามาคันเดียวสองคันสามคัน
สามคัน
สามคันเขามาแล้วต้องมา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 จริง
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน
สี่คันนะสี่คัน
ไป นู่นข้างหน้า
สี่คัน
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
แจ็คเก็บ
เขาโทรกันโทรไว้อยู่
หลังเข้าแล้วหลังเข้าแจ็คแล้วหลังเข้าแจ็คแล้วไม่บวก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 ต้องเล่นในธงในวงนี้
พี่เยอะ
ปืนเราอยู่ไหนปืนเราอยู่ไหนเขายิงแล้วเขายิงแล้วปืนเราอยู่ไหน
เขาวงมาเขาวงมา
เขาวงไปหาเพื่อนเขาวงไปหาเพื่อน
ตรงเขาอยู่นู่นนะ
พี่อย่าปีนขึ้นธงอย่าปีนขึ้นธง
สายบุกไปไหนอะสายบุกไปเอาธงมาหรือยัง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตอนนี้เราอยู่นี่หมดเลยพี่
กูกำลังเอาธงอยู่
เออ
กูกำลังเอาธงอยู่
แค่อยากรู้ว่าจะเอาธงอยู่เอาธงมาหรือยัง
เขาอยู่นี่หมดเขาอยู่
โอเคที่เหลือกันที่เหลือกันที่เหลือกัน
สวย
ตอนนี้ airdrop หายไปแล้วนะธง airdrop หายไปแล้วเหลือกล่อง3กล่องแล้วกล่อง3กล่องแล้วธงเขาพีเอสใกล้ถึงแล้ว
มันขับรถรอบวงนะมันขับรถรอบวงนะ
มันเหมือนจะกลับไปมันเหมือนจะกลับไป
มันกลับมันรู้เว้ย
เหมือนว่าพี่
มีข้างหลังมีนะ
มีห้อยมาตัวนึงมีห้อยมาตัว
นึงมาตัวนึงนะข้างหลังอะ
มันรู้เว้ยมันรู้เว้ยมันรู้เว้ย
เก็บธงแล้วเก็บธงอยู่เก็บธงอยู่เก็บธงอยู่
ใช้เวลานานอยู่พี่มันขับไปแล้วพี่
ไม่นานไม่นานไม่นานกูได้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 กว่ามันจะวิ่งมาถึงกูนานอยู่ กูได้ธงแล้วกูได้ธงแล้ว
สวยสวยพี่
ขับรถไปนะพี่
ดูธงเราด้วยดูธงเราด้วย
มันห้อยไว้ตัวหนึ่งนะเห็นป่ะน่ะ
ได้ธงได้ธงได้ธง
แล้วไปแล้ว
แล้วยังไงต่อวะ
พี่เบิกรถพี่เบิกรถแล้วมาที่เราหงเราพี่
เบิกรถไม่ได้มันอยู่ในวง
พี่ต้องออกนอกวงพี่วิ่งมาครบพี่วิ่งมาสบายกว่า ถ้าออกไปข้างนอกพี่โดนรถชน พี่วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาดีกว่า
มึงไปเล่นตรงนู้นเลย
รถชนไม่ได้
ไม่เพื่อนเราคุมหมดแล้วเราคุมหมดแล้ว
ไล่บัมมันไล่บัมไล่บัมได้พี่
ตอนนี้เราแค่การถกเว้ยมันมาไม่ฟัง
เขาลงเขาลง
ไปตีไปช่วยเพื่อน
เขาลงเขาลงหมด
ถ้ามันเก็บธงที่ไหนไม่เก็บธงที่ไหนวะ
อยู่ด้านหลังมึงไม่ต้องไอ้นี่ไปช่วยเพื่อนเลยกูคนเดียวไม่
มันยังไม่บวกมันยังไม่บวกพี่น้อง
คืออย่างนี้ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนคือเราตามเขาตลอดเลยเว้ยถ้าเขาไปธงนู้นเราก็ต้องไปตามเขาเรื่อยๆเลย
เขามาแล้วเขาจะไฟเขาจะไฟแบบรวมไฟที่เขาซ้อมมาปืนเราไปไหนหมดอะปืนเราได้ยิงป่ะ
มีแค่คนเดียวพี่ตีกดผิดอ่ะ
ยาก็เก็บยาก็เก็บ
เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บสวยสวยสวยกูวิ่งสวย
โดนยิง
ตีให้เอาตีให้พี่เข้าปืนให้พี่เข้าปืนให้
เติระวังมาเชข้างหลังกูโดนยิงนะเพื่อน
เฮ้ยเติมตัวลุมเติมตัวลุม
ผมโดนสนับไปลองครับพี่
ตายโดนสับนะ
กลัวขอเพื่อนหน่อย
ตาย
ตายฉลามตายหนึ่งฉลามตายหนึ่งฉลามตายหนึ่งฉลามตายเซิร์ฟฆ่า
มาดีชุบอยู่ปะ
ตายเยอะเขาตายเยอะเขาตายเยอะเขาตายเยอะมากเขาตายเยอะมาก
เขาตายเยอะ
อุ้ยโอ้โหพิง
กูล้ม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 
ตีเกิดไกลปะ
ไม่ไกลไม่เกิดไม่เกิด
ตายหนึ่งไอ้ตายสองเขาชุบเป็นป้าเขาชุบ
หัวกระเด็นหัวกระเด็น
เฮ้ยชุบเขาชุบเขาชุบ
ตายตายตาย
เขาลุมอยู่ผมอยู่นะ
เฮ้ยเขาชุบ
ชุบได้ชุบ
สวยสวยสวย
ใครชุบพี่ไทยอยู่ป่ะ
ชุบคนหนึ่ง
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายกลัวไม่ตาย
ชุบหน่อยบอย
ชุบอยู่
พวกมันเยอะมากพวกมันเยอะมากพวกมันตายเยอะมากผมขอพี่พิงผมขอพี่พิงผมขอพี่พิง
ตายไปเลยตายไปเลย
ตีให้พี่
มันก้มแล้วพี่มันก้มแล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ได้ปะ
แต่ชุบอยู่แต่ชุบสกอต
มันบูไม่ได้
ชุบสกอตอยู่
เขาชุบพี่เลยไวๆอ่ะ
ดิชุบให้ดิชุบให้
อ่ะพี่มาเกิดใหม่แล้วว่ะพี่มาเกิดใหม่แล้ว
เราดึงไว้
พี่เกิดใช่ไหม
มีคนเก็บธงอยู่
กูเก็บเรื่อยๆกูเก็บสองธงแล้ว
พี่กดรถแล้วพี่กดแล้วไปเลยไปเลยไปเลย
เราได้เปรียบเราได้เปรียบชุบเราชุบ
ผมชุบนะ
ชุบพี่
รอดูก่อนก่อนก่อน
ปืนล้มปืนล้ม
ทองอยู่นะมัน
กูเก็บธงสาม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 ธงแล้ว
ยิงแล้ว
ยังไม่ตื่นเลยเพื่อนมึงเลิกเก็บคิวก่อนมึงต้องขึ้น
ฟันไปบอย
ที่มาเสริมแล้ว
บ่อยนะผมชุบบ่อยนะ
เกิดบ้านเว้ยถ้าตายอ่ะ
ใช่มันเกิดบ้านมันเกิดบ้านเกิดบ้านไอ้เหี้ยสบายบ้านใกล้เรา
สวยเลย
บ้านกันตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไอ้บอย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งบอยถอยบอยขอพูดหน่อย
กดยังไงวะ
ตีอยู่ตีอยู่
ตีอยู่
ไล่ปืน
มีใครตายเด้งเลยนะเฮ้ยมันชุบมันชุบ
เอ้ารถไม่เกิด
สวย
สวยสวยสวย
ไม่ให้ตายพี่ทีเดียวทีเดียวทีเดียวตี
สบายไฟไป
ให้ตายพี่พี่โชคสวยตาย
ด้านหลังนะหลังนะ
นี่ไงกูเนี่ยตาย
ผมมาเติมผมมาเติมผมมาเติม
สวยพี่
ตายอีกเหลือตัวเดียวตรงเนี้ย
เฮ้ยผมมาเติมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชุบให้
พี่พิงหลบอยู่เฉยอยู่เฉย
ตีไปเลยแจ็คสวย
ตาย
อยู่เฉย
มาชุบหลังชุบพี่หลังชุบ
ได้
พี่พิงเอา
ไอ้ยิงตัวชุบ
เดี๋ยวเอาปืนให้พี่พี่เอาตัวหลังให้หน่อยพี่มาชุบอยู่พี่ข้างหลังอ่ะ
ได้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 
สวยแจ็คเต้
ไม่ตาย
มันเกิดนะ
ตายพี่ปืนตายปืนตายปืนตาย
เกิดตรงนี้วะ
เออมันเกิดตรงนั้นมึงอย่าเพิ่งตกใจไอ้เหี้ยมึงรีบมาตาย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 
ตายตายตายเหลือไม้เหลือไม้
ล้มนะล้ม
เหลือไม้เหลือไม้เหลือไม้
ตาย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 
ลุมมันดิ
เฮ้ยระวังไม้เบะไม้ก๊อฟตัวหลัง
แล้ว4-0แล้วเรา4-0แล้วสวยสวย
สวยสวย
ตาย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 
แต่ว่าตีกลับ
ตาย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 
ได้
พี่จะไปเอาดอก
ไปเอาดอกไปเก็บไปเก็บ
เนี่ยเราต้องไปเก็บ
ต้องสวนกลับ
ระวังระวัง
ไปเอาดอก
ไปเอาของเราต้องไปเอาของ
ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อยมันมาพี่
พี่ไอ้ดอกอยู่พี่ไอ้ดอกอยู่พี่ไอ้ดอกอยู่
ครบธงไว้หน่อยอยู่ที่ธงไว้หน่อยอยู่ที่ธงไว้หน่อย
เดี๋ยวอยู่ให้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 
เอายาอะไรไหม
ไอ้เหี้ยเก็บได้รัวๆเก็บได้รัว
ใครยาน้อยใครยาน้อยใครยาน้อย
ผมยาเหลือน้อยละ
ผมยา15นะ
เยอะเยอะ
เฮ้ยได้กระสุนใครเอากระสุนพี่ให้ได้
ผมยาเหลือแปดผมยาเหลือแปด
กระสุนกระสุนใครมา
มันอยู่กับกูสองคนมันอยู่กับกูสองคนมันอยู่กูสามคน
ไม่เอาแล้วเพื่อนเราเอาแล้ว
มันอยู่กูสามคนสี่คนมันอยู่กับกูสี่คนมันอยู่กูสี่คนเรานำอยู่เรานำอยู่6 นาทีชนะ กันธงไว้
ในวงอะใครไม่มียาออกมาแล้วไปเก็บยา
ไม่มีอยู่นะ
มีแล้วถ้าในวงถ้าไม่ออกคือมีแล้วเต๋ยไปเลยไปเลย
ไปเลย
เอ้าไอ้เหี้ยมันกินไม่ได้
อย่าเข้าวง
ผมเก็บให้พี่
ได้เก็บเลย
เก็บไปเลยเก็บไอ้ดอกไปเลยรัวๆไปเลยเรารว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 ย ตอนนี้เราคุมโซนเราคุมโซนสัส
อะไรเก็บของอยู่อะไรเก็บของ
ๆเฮ้ยธงอ่ะ delay ฟังธง delay 30 วิมึงเก็บธงได้เรื่อยๆ30 วิหาคนมาป่วนเก็บธงได้
โอเคครับ
เอาอีกพี่
ตอนนี้มันอยู่กูสี่คนอ่ะได้อยู่
ผมไล่ผมขับรถไล่เก็บของนะพี่ผมไล่เก็บของนะพี่ผมกลับมาใหม่
เก็บ
เก็บไปเก็บไปเก็บไปพี่พ่อตรงอยู่พี่
รถแรง
ไอ้ก๊อตหลังเขาจะเข้าหลัง
เ
เฮ้ยเขาจะเข้าหลังนะ
เราได้เปรียบเราได้เปรียบครบธงไว้
เขาจะเข้าหลังเว้ย
เฮ้ยฟังถ้ามึงกันรอบนี้เสร็จใช่ป่ะมึงโถมเอาธงมันจบ game over เลยกันไว้สองคน
เอานี่อีกเอาอีก
เอาอีกพี่เอาได้ที่ซ่อมเมื่อกี้
กำลังมาแล้วกำลังมานะ
กดทีไงไอ้ไทยไอ้ไทยมาออกมาข้างนอกก่อนมากดล้อวงมาเอากระสุนให้
งับอยู่ไหน
มันกำลังมา
มาแล้วมาแล้วมา
แล้ว
เอาแล้วไปรวม
กดทีกดทีดูเลขข้างบน
มันมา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 มาเยอะมาเยอะ
ขับเข้าวงเลยพี่ขับเข้าวงเลย
ผมมาเอ้ยเดี๋ยวผมเก็บอีกกล่องหนึ่งใกล้ชิด
ใช่พี่ได้ก่อน
เอาไป
เดี๋ยวผมตัดเลือดมาให้เรื่อยๆเลย
มีอ้อมมาด้วย
ยามันหลังเพื่อน
ฉลามมันอยู่กู
มันยามันน่าจะใช้เยอะแล้วด้วยพี่มันไม่ได้เก็บเพิ่มมันไม่ได้เก็บเพิ่มมันไม่ได้เก็บเพิ่ม
ไอ้กูมียาเยอะเว้ยใครขาดยาบอก
เราจะได้
ผมขาดพี่ผมขาดผมขาดพี่ผมขาด
ขึ้นมา
ผมมี8 อันผมมีน้อยมาก
แต่ที่ชุบมีน้อยมาก
5 ทีทุกคน5 นาที
ที่ชุบผมมี7 อันพี่ผมมีเยอะอยู่
โอเคโอเค
ใครมีชุบน้อยมาแบ่งได้มี9 อัน
เรากันธงก็ชนะแล้วเนี่ย
ผมมี10ผมมี10ผม
เรามี4ธงใช่ป่ะ
เรากันธงเราก็ชนะแล้วเว้ย
มีผมมีเพียนเยอะ
เนี่ยเวลาเหลือ2 นาทีมันเข้าได้เว้ย
เพนมี50อ่ะเพนมี50อ่ะ
1 2
เออรอเดี๋ยวรอ
มี6คนนะ
ไว้รอไปเอาเพนจากเพื่อน
ดึงไว้ดีดึงไว้เว้ย
กีฟไง
เลขดีอะไรวะ
เลขเพื่อนดูไง
เริ่มเข้าใจแล้วถ้าหมด4 นาทีนี้เราก็ได้1-0บนสกอร์รวม
ตัวทีเลข78ข้างบน
ในกระเป๋าไอ้พิงในกระเป๋า
เลขอะไร
ในกระเป๋าบนซ้ายอ่ะ
ไม่เลขอะไรล่ะบอกมาดิ
73
ผม71
เขายืนธงหมดเลยนะพี่เขายืนธงเยอะ
ไม่เป็นไรหมดดีเราหมดดีเราสิ
พี่หลังมานะหลัง
มันดันมามันดันมามันดันมา
มาแล้วมาแล้ว
กูตาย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 
ยืนเฝ้าไว้
กูฆ่าได้หนึ่ง
เสร็จแล้วพี่
มันมี4คน
แค่ยื้อพอเว้ยเราจะเอาสกอร์
เยอะเยอะเยอะมึงเอาชนะมึงชนะเลย4 นาที
กำลังมากำลังมากำลังมามารวมดิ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 
เรายื้อด้วยแค่ยื้อ
ใครเลขอะไร
ผมละผมละ
ไปยังไงก็ได้ให้นานที่สุด
นิ่งๆอ่ะนิ่งๆอ่ะน่าจะไหว
มารวมมารวม
เฮ้ยกูมีวิธีไฟกูมีวิธีไฟฟัง
เลข
ฟัง
ฟังลุงฟัง
ฟังก่อน ถ้ามันตายมึงชุบมัน2คนเรื่อยๆมึงชุบแล้วตีชุบแล้วตีแต่กำลังแม่งเลย
โอเคครับ
ถ้ามันตาย2คนน่ะถ้าเรามียาเยอะพอชุบแล้วตีแต่กำลังมันพวกมีดพวกปืนอ่ะ
มาแล้ว
มันเกิดบ้านมันมันเกิดบ้านมันลุง
ไม่ถ้าเราชุบไงถ้าเราชุบไง
ถ้าชุบก็คือมันเกิดบ้านมัน
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
เกิดเลยเหรอ
ครับเกิดฐานเกิดฐานถ้าคนโดนชุบคือเกิดฐานหมดเลย
พี่ไทยผมมีกระสุนเยอะนะพี่ผมมีอีก18
ไม่ต้องแยกกันไม่ต้องแยกกันเอาตัวหลังเอาตัวหลังตัวหลัง3ตัว
ไปไปเลยตีไปเลย
เฮ้ยโทษบอย
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวย
ให้มันดูด
ตาย
สวยสวยสวยพี่
สวยสวยดึงไว้ไม่ต้องห่วง
หลังเข้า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 คนนึง
เราแยกเยอะเกินเราแยกเยอะเกิน
จะตายจะตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเต๋อชุบได้
ชุบบอยชุบบอยอยู่ชุบบอย
ล้มปืนมันล้มพี่ตีเอาหน่อย
ฉลามมันเดี๋ยวต่อยให้เดี๋ยวต่อยให้ไปฉลามมันหัวม่วงนะ
เฮ้ยมาเก็บธง
เอาฝั่งฉลามเอาฝั่งฉลาม
ตีมันดิเก็บธงเก็บธงใหญ่มันเก็บใหญ่มันเก็บได้ใหญ่มันเก็บได้เก็บได้ปะสวย
ล้มอีก
ตาย
ชุบได้ป่ะชุบได้ป่ะ
ชุบได้ผมชุบได้ผมชุบได้เราผมพี่
ชุบชุบชุบ
ฉลามตายพี่ฉลามตาย
ฉลามมันล่อผม
ตี
มันเก็บธงมันเก็บธง
มันถ้าเองชุบพี่ก็จบแล้วมันทำอะไรไม่ได้
ตายพี่ตายพี่ตัวเก็บธงตาย
สวยสวยสวย3 นาทีแค่3 นาที
เพื่อน
ช่วยพี่ตีหน่อยแต่บอยช่วยพี่ตีหน่อยสวย
สวยสวยเราแค่ดึง
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
อันนี้ผมช่วยนะพี่
ผมไม่รู้ว่าติดพี่ปะนั้นเดี๋ยวติด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันไล่ชุบแล้วมันไล่ชุบแล้วมันไล่ชุบแล้ว
ผมตื่นผมตื่น
ตายหนึ่ง
ผมตื่นผมตื่น
เอาหน่อยมาเอาหน่อยมาเอาหน่อยมาไล่
ตายตาย
ผมตื่นเหมือนกันพี่
ไม่ต้องซีเรียส
เอาหน่อย
น่าจะชนะ
มันจะหมดแล้วมันยืนนี่มันยืนนี่ไอ้ตัวนี้มันเก็บธง
มันเก็บธงอยู่
ตาย
ชนะชนะ
มันได้ไปแล้วมันได้ไปแล้ว
ล้ม
เอามันสวย
ไปทุบไปผมชุบ
ไปเอาไป
ตาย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 
ชนะแล้วชนะแล้ว
ออกมาออกมา
ตายเยอะตายเยอะตายเยอะ
ผมมาเติม
ตายหมดเลย
ที่มีใบ
เอานี่
ชุบไปกลัวอยู่ชุบไปกลัวอยู่แม่งชุบละ
เดี๋ยวตับให้ก็ได้
ไอ้เซิร์ฟอันนี้ชัวร์ใช่ป่ะว่า
น่าจะเป็นนับสกอร์รวมพี่
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันจะไปเกิด
บีแล้วธงบีแล้วบีแล้ว
บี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 ธงบีธงบีธงบี
ไอบีไปดูธงบีไปดูธงบี
มันเกิดบ้าน
ไปเก็บไปเก็บรีบไปเก็บรีบไปเก็บมันมาไม่ทัน
ไปธงบีข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
เบิกแล้ว
เก็บไปลุงเก็บไปลุงเก็บไปลุง
ยาไม่จะหมดแล้วพี่เติร์
ไปลุงเก็บไปลุงเก็บเร็วเร็ว
ดีตอดยามันไว้ก็ได้
ตาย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 
ความจริงอ่ะกูเวลาเรามันเหลือคนน้อยอ่ะต่อยไม่เกินได้เว้ย
เก็บนะ
ปั๊มอ่ะ
แล้วครบเลยนะครบเลยนะมา
เดี๋ยวผม
ไปน้องไปพี่เชื่อมั่นพี่เชื่อมั่น
ผมเก็บ
พี่เฝ้าธงให้พี่เชื่อมั่น
ทุกคนฟังทุกคนฟังถ้ามันเหลือน้อยอ่ะเราต่อยมันอย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องให้มันตายอ่ะ
พี่โดน
ยา
ไอ้พี่โดนหลังเข้าพี่โดนหลังเข้ามาสองคน
ยืนครบเก็บธง
อย่ามาหมดอย่ามาหมด
ไอ้เด็กครบก่อนนี่
ได้
ใจเย็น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 
ใจเย็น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 ไม่เข้าไม่เข้ามาสองคัน
ได้ทองแล้วได้ทองแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
มันยังใช้รถอยู่นะ
มาเข้าฝั่งนี้มาเข้าฝั่งนี้
ใครจะหมดเติมของจะหมดเติมของไปฟาร์มก่อนนะ
ไม่ต้องฟาร์มมาขอ
เมายาที่ผมพี่ดูเลขดูเลข
ขอได้เทรดได้เทรดได้ดูเลขกระเป๋ากดทีกดทีแล้วอยู่เหนืออาวุธเลขหนึ่ง
พี่เลข
9 ไป 9 ไป 9ใครมีเยอะขอยาหน่อย
กูได้กระสุนกูได้กระสุนกูเก็บไปให้กระสุนกูเก็บไปให้ได้
แบ่งเพลหน่อยมาดีแบ่งเพล
มึงมาเอากระสุนที่กู
มันมา
ครับลุง
เลข78
89
ไทยอยู่ไหนกูขับรถมาแล้วไทยมาอยู่นี่
ผมไปผมมา
มา
ด้านหลังด้านหลัง
90ครับลุง90
ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนมา
เอาขยัดขยัดขยัดนาทีเดียว
เราหนีก็ได้นะเราหนีก่อน
นาทีเดียวนาทีเดียวนาทีเดียว
เรายื้อพี่เรายื้อ
94
90 90ลุง
ไอ้เหี้ยเลยไม่ได้
ลุง
ไฟไหม้
มานี่มานี่ไทย
ขยัดนะเล่นเหมือนเดิม
เฮ้ยโดนยิงล้ม
เก็บธงเก็บธง
เอออย่าไปตีตัวหลัง
ไปไปยิงไป
เติมตัวยิง
ปากฉลามตาย
ทองตายทองตาย
สวยสวยสวย
ปากฉลามตายพี่
กูโดนขี้กูโดนขี้กูตายกูตาย
ลุงอยู่ไหนครับลุงปั๊มเดี๋ยวผมปั๊มเดี๋ยวผมปั๊ม
นี่นี่
โอ้ยโดนแม่เอ้ยโดน
เทียตีแก
ผมตายผมตาย
ชุบพี่เซิร์ฟด้วยชุบพี่เซิร์ฟด้วย
เด็ดชุบ
ตาย
ตายสวยหยอย
เฮ้ยเล่นแล้วเล่นแล้วเซิร์ฟเล่นแล้วเล่นแล้ว
เล่นก่อนเลยพี่20 วิ
ลุงเกิดครับลุงเกิด
เล่นก่อนเล่นก่อน
เกิดไม่ได้เอ้ยได้ละ
ลุงเกิดลุงเกิด
เดี๋ยวกูชุบเพื่อนชุบไปชุบไป
ชุบอยู่ชุบอยู่
เฮ้ยมันเก็บธงเป้ามันเก็บธงเป้าดูดิ
เหลือเกิน
ผมตื่นผมตื่น
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
9 วิพี่9 วิ 9 วิ 9 วิ
อ้าวเราไม่ตื่นนี่หวะ
โดนขี้
จบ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 
ผมเกิด
ล่วงไปหนึ่ง
สวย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 
เย้
เฮ้ยคิว3ว่ะ
คิว
เฮ้ยเขาเท่ว่ะ
เฮ้ยหล่อจังวะ
มึงหล่ออย่างไรแจ็ค11 คิว
กูไม่เห็นรูปกูอ่ะไม่เห็นรูปกูอ่ะ
เริ่มลงไม่มี
อ๋อมีบอยคิวแบบนั้นดีกว่า
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
แต่ลุง MVP นะครับลุงได้ที่หนึ่งเนี่ย
เราเก็บธงไงเราเก็บธงไง
ใช่
ชุบกูหน่อยชุบกูหน่อยคืออย่างนี้ฟังวิธีการเล่นที่เราชนะเขามาได้เพราะว่าเขาไม่มากันธงคือตอนเนี้ยเราต้องแบ่งคนไปบุกเว้ยเขาจะมีอย่างเราอ่ะถ้าเราจะไปบุกเขาอ่ะเราต้องเอาคนกันธงประมาณสัก4ธงนึกภาพออกไหม
ครับเหมือนเมื่อกี้
ใช่
แต่บางเมื่อกี้ผมเกิดนี่วะบางทีก็เกิดฐานวะ
ถ้าเกิดฐานแปลว่าชุบไม่ทันพี่ผมว่านะ
ใช่ใช่ชุบไม่ทัน
แบบปล่อยไว้นานเกินมันจะเกิดฐานเอง
ใช่พี่แต่ถ้าชุบทันคือ
จานพิงขอยาหน่อยได้ไหมจาน
อะไรประมาณนี้
3,000
อะไรนะ
ขอยา 3,000 ได้ไหม